เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดต เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท กับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แพทองธารชินวัตร ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยันตั้งเร็วแจกทันกันยายนนี้ สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมีความคืบหน้าล่าสุดนะคะ หลังมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันไทม์ไลน์เงินดิจิทัลยังเหมือนเดิม จ่ายเงินก้อนแรกทันในเดือนกันยายนนี้แน่นอน วันนี้นะคะ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะไม่มีผลกระทบต่อโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ส่วนเงินดิจิทัลก้อนแรกจะจ่ายได้ทันภายในเดือนกันยายนนี้หรือไม่นั้นยืนยันว่าเนื่องจากกระบวนการเสร็จค่อนข้างเร็ว หลังจากมีข้อกังวลว่ากระบวนการจะเสร็จหลังกลางเดือนกันยายนไปแล้ว เมื่อแถลงนโยบายได้เร็วก็ยังมีเวลาเหลืออีกครึ่งเดือน ที่คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะเดินหน้าได้ทันส่วนการลงทะเบียน รวมถึงผู้ลงทะเบียนทั้งหมดกระบวนการยังเดินหน้าต่อไป โดยเราจะปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มสมาร์ทโฟนในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เหมือนเดิม จากนั้นวันที่ สิบหก กันยายนก็จะเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม โดยเบื้องต้นจะแถลงเรื่องนี้อีกครั้งในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กันยายนนี้ ในกรณีโครงการถูกตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเปลี่ยนเงื่อนไขด้วยการแจกเงินสดจะไม่ถือว่าเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นั้นเห็นว่าเป็นคำพูดของคนในสภา และคนพูดอาจไม่ได้รู้เรื่องโครงการทั้งหมดเป็นแค่การคาดหมาย แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นบางส่วนเป็นเงินสดหรือบางส่วนต้องเดินหน้าเป็นแบบ Wallet เพราะเข้าใจว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องรีบ รัฐบาลก็ต้องบริหารให้มีความเหมาะสมแล้วเงินก็ต้องเร่งให้ถึงมือประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นฟูโดยเร็ว และโครงการนี้ต้องการสร้างฐานรากด้านเศรษฐกิจดิจิทัลให้คนมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยี จึงจำเป็นต้องทำคู่ขนานกันไป เม็ดเงินส่วนหนึ่งก็ต้องลงในรูปแบบ Wallet เป็นข้อดีที่ทางเราได้รับการโปรดเกล้าตำแหน่งมาค่อนข้างเร็ว ซึ่งหลังจากเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในวันที่ หก กันยายนนี้ จะต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน สิบห้า วัน แต่เรารู้ว่าบ้านเมืองอยู่ในสุญญากาศนานไม่ได้ จึงมีการเตรียมแนวนโยบายของรัฐบาลไว้ล่วงหน้า และขณะนี้เสร็จแล้ว และเข้าใจว่าในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน จะมีการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหลังจากนั้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนจะเป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา โดยทางคณะรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะตอบข้อซักถามในการอภิปราย เมื่อเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายตามขั้นตอนทางกฎหมาย คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเพื่อเดินหน้าประเทศต่อไป นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัล Wallet ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด